สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับย่ำคำย่ำแรงมื้อนี้แอดกับพาพี่พาน้องมาที่วัด ป่าดงนาเพลินครับ พอดีมานี่พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าโอ้แมวน้อย แมวน้อยนำโชคแมวน้อยต่างดาวว่าซั่นเพิ่นว่า จับตัวเลขขึ้นมาให้อีกแล้วครับพี่น้อง FC ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาฟังมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจับขึ้นมาได้เลขตัวใดครับตามแอดมาครับไปฟังนำกันครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ้าวสาธุสาธุ
บ่ได้มาหาหลายมื้อคือได้ข่าวว่าแมวน้อยทำงานให้แล้วบ่ครับผม
โอ้ยกะเก่งอีหลีนี่ก็บ่คิดว่าเราสิเรียนให้ง่ายปานนั้น
เมื่อใดล่ะอาจารย์
มื้อเช้านี่
ป้าดไม่ๆสดๆนี่ตัวนี้
สันอยากหันไปแล้วสันอยากหันไปแล้วไปเรียนน้ำแมวน้อยกันนะท่าน
ครับ
เลยถือขันไปน้ำ เลยถือขันไป มานี่ก็เลยถือขันไปก็เลย ว่านั้นสิบ่เรียน ว่าเราสิบ่เรียน
ครับ
เราก็เลยเรียนให้โอ้ยเรียนง่ายๆนึงว่านี่แหมว่าซักหัวขวมอยู่ <laughs> มาลงข้าง นี่ครับ แมวน้อยคาบเลข นี่เอาเด้อคาบออกมาแล้ว คาบมาแล้วเบิ้งตัวนึงได้แปะแล้วครับตัวนี้ล่างเหรียญอยู่นี่ครับ นี่เอาเด้อ แมวน้อยให้โชค แมวน้อยคาบเลขเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ น้องไม้นะครับเนาะ คาบมาแล้วครับตัวหนึงได้แปดเมื่อกี้ครับได้แปดตรงตรงแดงครึ่งครึ่งเลยครับ ตัวที่สองกำลังเหรียญอยู่ครับ ตัวที่สองกำลังเหรียญอยู่ แมวน้อยรุดแมวน้อยตัวนี้เป็นแมวน้อยสุดไหมครับอ๋อเหรียญแล้วครับเหรียญแล้วเนี่ยอ้าวไม่เจียด ฮะ นี่เอานี่เอามาอีกแล้ว นี่เอามา นี่ครับก็เอาละมานี่ เหรียญอีกแล้วครับตัวนี้ ได้แปดครับได้แปดได้แปด ได้82ครับ82เอากำลังเรียนนี้แล้วครับโอ้มีหลักฐานนะครับมีวิดีโอครับ แม่หน่อยเรียนเลขครับเบิ่งก่อนเด้อครับอ๋อออกมาแล้วครับนี่ครับออกมาแล้วครับตกมาแล้วครับใบที่สามนะครับเด้อใบที่สาม ใบที่สาม823ครับ823เมื่อตรงกับเลขมันก็ฝันนั่นตัวนี้ เอาได้ครับบัตรนี่ อันที่สามครับอันที่สามเอาลูกหลานเอาได้ เอานี่เอา เบิ่งดูครับแม่น้อยให้โชคอีกแล้วครับเรียนแล้วครับ กำลังเรียนนี่นี่ นะนอนนี่เนี่ยนะครับเรียนมาโดนแล้ว เอาลูกหลานเอาเร็ว ให้ฉันมันมาลูก823บ่ เอามันตั้งดาวครับตั้งดาวเอาออกมาลูกละ ตั้งดาวกำลังสิเบิ่ง อันนี้ตั้งดาวนะครับเนาะตั้งดาว เอาตั้งดาวไว้พ่อได้ตั้งดาวเร็ว ตั้งดาวไว้พ่อได้เร็ว ไว้พ่ออีกสองอันเร็ว ครับ น้องกับตั้งดาวครับน้องตั้งดาว เอาอีกลูกละเอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็วโอ้ยเหรียญครับแมวหน่อยครับเหรียญเลขละบาทเอาออกแล้วครับอีกอันนึงครับ เอาเด้อครับบาทนี่เหรียญย่างมาหันเลยครับได้ถ่ายวิดีโอเป็นลักแรงเลยครับ เอา เอาบาทนี่ออกแล้วครับบาทนี่ ได้แล้วครับ <laughs> เอาแล้วครับบาทนี่ครับโอ้ลูกผมได้ใจได้ใจ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเรียนครับวันนี้เรียนบาทนี้เรียนครับเรียนครับบาทนี้โอ้เอาตั้งดาวเอา ตั้งดาวก็เรียนแล้วครับบาทน้องกับอ้ายเนาะ น้องกับอ้ายน้องกับอ้าย มี เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้พร้อมเด้อครับเด้อบาททำไม ครับครับพูดอ่ะเอาไปพูดแล้วครับพูดไปพูดเหรอพูดอ่ะตัวน้องพูดตัวอ้ายเอาไป เล่นไกลแล้วครับบาทนี่ อ้ายเอาไปอันนึงน้องเอาไปอันนึงแล้วครับ ตั้งดาวนะครับตั้งดาวอ้าวเล่นแล้วครับบาทนี้ อันนี้แมวขาวนะครับเอาตั้งดาวเศร้าแล้วครับหาอ้ายแล้ว เอาก็จบเพียงแค่นี้วิดีโอนี่นะครับเนาะโอ้ เอาละครับออกมาได้สามนอนเต็งครับโอ้ยลูก เอาหยอกลูกหลานหยอกหยอกหยอกเอาไปแล้วครับ <laughs> ไปอีกแล้วครับเก็บไป โอ้ ฮอดพี่แล้วครับฮอด พี่ โอ้ เอา เอา เอาพี่ เอามาเล่นแล้วครับ โอ้ เอาละครับเลี้ยงแมวหน่อยนะครับเนาะเอาเล่นแล้วครับเล่นมาไงเลยครับบัดนี้ นะครับเอาละครับโอ้ ครับ เอาละครับมันที่หลายตัวเกินไปลูกผมเล่นดีครับ โอ้ยเลี้ยงเชียงคุณนะครับนั่งเฝ้าเลย เบิ่งเอาเด้อครับตั้งดาว ตั้งดาวมาเล่นน้ำกันบ่ลูก เออ เนี่ยนะครับนอนเฝ้าเลยครับบาน เนี่ย โอ้นะครับเนาะน่าฮักน่าเบิ่งนะครับ เป็นแมวเลขแมวครับ โอ้บ่นึกว่าฝันว่าสิเรียนง่ายปานนี้ครับเลขแมวหน่อยนะครับ เขาจับออกมาให้ได้สองชุด825เขียนผิดนะครับเนาะมันเด็กที่แรกมันจับออกมา823รอบสองได้29 249ครับ นะครับ แมวหน่อยโอ้จับได้ย่างดีครับไปถ่ายรูปไป มึงเด้อครับเด้อ นี่แมวหน่อยเฮาอันนี้ต่างดาวนี่ต่างดาวครับต่างดาวต่างดาว ต่างดาว <laughs> ต่างดาวครับต่างดาวผม ข้าบอกมาหัวซักหัวขวมอยู่ กัน โอ้กันก็เรื่องแมวโอ้เรื่อง อันมือนั่นวันบอกเรื่องแมวก็บอกฝันก่อนมื้อนั้นฝันว่าก็เจ้ามาเขียน เพิ่มให้สอสอจอว่าอย่างนี้
เอา
สอจุดสอจุด จอ
สอ สอสอจอ สอจอ
แต่ว่าที่มองวัดเนี่ยหันมาเขียนให้ยังก็ เขาเจ้าก็มาเนี่ยดิเขียนให้
347
เขาเจ้าเขียนให้นั่นไหมเขาเจ้าเขียน
สอสอจอ347
เขาเจ้ามาเขียนให้ สกหอบอกฮะ
งวดก้อนบ่อาจารย์
ลืม
สหกเพิ่นมาเขียนให้หัวนั่นสหก
สหก งวดนี้ตัวใดก็อาจารย์นิมิตนะ
ฮะ
เลขนิมิตอ้วนนั่นเนี่ยที่ฝันเมื่อคืนนี่บอก
สอ
สอยังก่อ
จุด
สอสอจุดสอ จอ
สอ
จุด
จุด
สอจอ
สอ
จอ
จอ
แมน
เอาแปลดูบัด347
347 374เห็นตัวเนาะ
เอาก็สิเป็น374
เราบอกว่า87แล้วตัวผมฝันตัวเดียวเขาจะเอามาเล็กน้อยมาเขียนให้อันเดียวผมว่าที่เล็กน้อยออกมาเขียนให้ไหมพ่อ
เด็กน้อยออกมาเขียนให้78
78ตัวเดียว
ตัวเดียว
วันนี้เขาผ่อนเจ้าผ่อนมาเขียนให้ไหม สอสอจอ
ที่แรกฝันได้เนาะอาจารย์เนาะ เดี๋ยว
ไปเฮ็ดบุญฝาย ไปจุดธูปก็ได้ตัวเดียวกัน อ๋อฝันขึ้นเรียกได้124 142
ฝัน ครั้งแรก ฝันครั้งแรกนี่ ได้142นี่เนาะอาจารย์เนาะ
ได้142
142
บาดนี้ก็เลยฝันว่า เล็กน้อยก็แม่เขาจะออกมาเล่นน้ำ ออกมาเล่นออกมาเว้ามาหัวมามวนโอ้ยดีใจหลายปู่เอ้ยย่าเอ้ย อันย่าคู่เอ้ย10 ชาติจังได้อาบน้ำหอมว่าซั่นเอา ป้า มันก็ได้10 ชาตินี่แล้วตั้งต้นไม้หัวก็ได้อาบปีนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออหัวก็ได้อาบน้ำหอมมาท่าน บาดเมียว่าละบอกลูกเขียนเลขให้ละ787ตัวเดียวนะ
อาจสิเมื่อ
เออมันมาเขียน87 บาทนี่
เขียนให้87
เพิ่นก็เลยมาซ้ำอีกว่าสสจสจุดสจุด จุดจอว่าท่าน
สอจุดจอ
เออ
สอนี่แม่นหยังล่ะอาจารย์4หรือ3
ผมว่าซอบอกกันก็สิเป็น8กับ7ต้นตัว
4บวก4บ่
4 บวก 4 เป็น 8
เออ 4เป็นเออคือ
เออ เออ
8 7
แต่ว่าให้ FC แอดมินเพิ่น
เอาสี่เนาะให้4
เออ
มันมีจุด
บวก 4 บวก 4
มันเป็นสอจุดสอจุดละกะ จอ
โอ้ จุดนี่แปลว่าให้บวกกัน
ครับเจ้าเพิ่นเขียนจังซั่นแหม่นปู่เพิ่นเขียนให้จังซั่น เออ
ออกมาแล้วก็จะเป็น
8 7นั่น
เพิ่นจุดนี่เพิ่นบ่ได้เขียนไม้เคียงไม้บวก
อ๋อนี่แล้วว่ามันมาเป็นตัวเลขได้
จุดใต้จุดใต้เออ
เป็นตัวเลขได้อาจารย์
เพิ่นเขียนจุดอันแต่ว่าให้
<laughs>
พิจให้
แต่ว่าเพิ่นจุดบ่แต่ว่าอันนี้เฮา
FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งว่าซั่นดอก
ครับอันนี้เฮาแปลออกมาซื้อดอกอาจารย์นี่
เออ บัดนี้เลี้ยงแมวเนาะมื้อเช้าสันจังหันแล้วเลยว่าเขาไปเลี้ยงน้ำแมวโอ้ยถือขันเหมือนน้ำกันนะว่าทาล้อคาบให้ว่าซั่น
ครับ
ถือขันออกไปแล้วมันคาบให้อีหลีแหม เออ เรียนบอกหัวซักหัวขวมเลยดิเดี๋ยวนี้ <laughs> ต่างดาว บ่นอนต่ำเด้อนอนผุ่นสูงหุ่นยามนอนผุ่น หลอดไฟหักเบิด ยามมื้อคืนก็คือนอนทั้งห้าวพุ่นน่ะ
อ๋อ
คือนอนสูงพุ่นน่ะ
ความดื้อของเพิ่นน่ะ
ความดื้อของเพิ่นตัวน้อย ต่างดาวต่างดาวผมบอกมาเรียนพี่นะต่างดาว
ได้ล่ะ
บอกมาไงได้ยินด่านแมวใหญ่ ว่าเขากัน
ต่างดาวติ
ดูเพิ่นคาบออกมานี่ คาบออกมา อัน825นี่เขียนผิดตัวนี้ แต่แรกมันคาบออกมานี่823
โอ้ข้าวออกมาเที่ยแรกเป็น823
เออตัว825นี่ผมเขียนผิดผมว่าได้เขียน823มันละ มาในชุดที่สองอัน ชุดที่สอง249
2
การเล่นไปเอาโทรศัพท์บุเนาะมันก็เล่น
4 9
โอ้เล่นคักเล่นคักเล่นหัวซักหัวขวมอยู่
เพิ่นอันเอาขึ้นมานี่เที่ยละใบมันบ่ครับนี่
ครับเอาเท่าละใบ
รวมทั้งหมดนี่เป็น6ใบ
เพิ่นเล่นทั้งน้องทั้งอ้ายเพิ่นเลยสองตัวเพิ่นล่ะ เออเล่นทั้งน้องทั้งอ้ายเพิ่น
ถ้ารวมเข้ากันแล้วก็สิเป็น823มันบ่อาจารย์ตัวนี้
แม่น อ้ายก็
823ตัวนี้ก็249
249แต่ว่าตัว825นะผมเขียนผิด อ๋อผมว่านี่โอ้ดีดีผมว่า มื้อนั้นก็ขอบุญขอบคุณซุ่มเพิ่นที่เจ้าทุกเทศเข้าเจ้าปัจจัยมาถวายเนาะ
ครับผม
ยามมื้อแลงได้ปัจจัยยามมื้อเช้ารถห้าง
ได้ซ่อมรถพอดีบ่อาจารย์
พอดี พอดีว่ากะโอ้ยเป็นคือ
ขอบคุณ FC เพิ่นผู้เพิ่นถือโ
แต่ถือว่าดีตัวละเนาะ
แมน
ชคหมานนำติ
แมน ขอบบุญขอบคุณเพิ่นทั้งขอบบุญขอบคุณทั้งเงาเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นถือ
อัน พี่น้องทั้งไหนล่ะอาจารย์ที่เพิ่นถูก
พ่อน้องในบ้านทั้งในบ้านเฮาหล่ะนะน้องหงเนี่ยแม่
โอ้ในบ้านทอนบ้านน้าหนองหงเฮานี่แหละที่ครับ
ครับรถก็เลยยังมื้อเช้ามาสิไปบิณฑบาตรถมันห่าง
<laughs>
ปานว่าล่อเงินเพิ่น
ได้ขี่ได้โทษเอารถในบ้านกับซาเล้งมันแล่นนำก้นกัน
อืม
มาปั่นมันล่อปัจจัยที่รถก็ได้ อันล่ะแมวมันเล่นให้ก็โอ้ก็ดีอยู่เป็นม้วนแรกเนาะของแมวเฮานี่เนาะแต่ว่าก็มีวิดีโอถ่ายวิดีโอส่งไปให้
ครับ แมว แมวน้อยต่างดาวที่ซื้อเพิ่น
ชื่อว่าตังดาวมันฮักอยู่หัวขอรออยู่
ซื้อว่าต่างดาว
อ้วนอเปาะอยู่ ไปใส่ผู้ต่างดาวบ่เห็น
ว่าเดียงนั่นเฮาเนาะขาดไม่อัดกับเหล็กเนาะเฮ็ดตู้เนาะพอเนาะ
โอ้ขาดไม้อัดกับเหล็กเดี๋ยว
ผู้ใดญาติโยมผู้เพิ่นใจบุญ
อาจารย์ก็บอกบุญพันทั้งนี้รถครับ
ขาดไม่เหล็กกับอัดก็เอาลงมาเรื่อยได้เฮ็ดแล้วหุ่นทางในหุ่น เฮ็ดแล้วสองตู้ ขนลงมาใส่แน่แล้ว
ครับ กันหนูเนาะอาจารย์เนาะ
เมียน ก็ แม่นก็เมียนอันนี้ล่ะเมียนแนวอันญาติโยมเพิ่นมาถวายไว้นี่ล่ะบัดที โอ้เพิ่นมาเบิ่งซาซ่าอย่าอย่างพระคือบ่รักษาเนาะบัดนี้ว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนูก็กัดซะซ่าอย่าอย่างอยู่
<laughs>
ก็เลยได้ปัจจัยจากญาติโยมเพิ่นถวายมาแน่ไปซื้อเหล็กซื้อหยังเบิด 20,000แล้วบ่เบิดแต่
โอ้
20,000 แล้วเด้ เพราะว่าไปซื้อเครื่องมือจนเฮ็ดตู้ได้เนาะ
มาเฮ็ดตัว ครับครับ โอ้
<laughs> ไปซื้อเครื่องมือ
ให้ว่าเป
ถ้าอยู่เฮ็ด
็นสร้างเองเลยตัวนี้
อันพูดเด้พูดเป็นสร้าง
โอ้ผู้เพิ่นเป็นสร้างก็มีเนาะ
<laughs> ผมไปใกล้บ่ได้ดอกออกพักๆผมเจ็บตา มันออกของมันไหลมาหลด
โอ้พระอาจารย์เพิ่นก็มีหลายรูปหลายองค์เนาะเพิ่นก็
แมน
ผู้เพิ่นเป็นสร้างเก่าก็มีเนาะ
แมน โอ้ย
เลขถูกมาตรงกันเด็กกันบ่ครับอาจารย์ครับ
เลขถูกมาตรงกันดีไปเอาบุญท่ามันน่ะ
ครับ เลขนิมิตซ้ำเด้อครับพระอาจารย์เพิ่นนิมิตซ้ำนี่สสจครับ บวกร่วมกันออกมาแล้วก็เป็น87คือเก่าว่าซั่นอาจารย์เราว่าก็สิเป็นเลขตัวเน้นตัวนักที่ตัวอาจารย์เรามักเนี่ยแหล้วเนาะครับเนาะ
ตีใส่เบิ่งเอาเนาะ
ครับ8778ฝันครั้งแรกได้142บ่อาจารย์ครับ
แมน แมน
ได้142แต่ว่าโยม ที่87นี่หมายถึงว่าจังไหนก็อาจารย์87
คือ887บ่
ครับเด็กน้อยเขียนให้
ฝันว่าเพิ่นออกมาเล่นน้ำออกมาขอบบุญขอบคุณว่าสิบศาสตร์จังได้อาบน้ำมาท่าน ออกมาจากต้นไม้นั่นล่ะเพราะว่าเอาน้ำหอมไปวัดต้นไม้
อาบน้ำว่างหั่นน่ะว่างสงกรานต์น่ะ
แม่น ได้อาบน้ำแล้วว่าท่านอาบน้ำได้อาบน้ำแล้วโอ้ยมีแห้งหอมหลายแล้วท่านเพิ่นว่า มากับลูกน้อย ก็มากับลูกผู้ชายมาที่ไปมัน เอาเขียนในปูแม่ว่าท่าน บ่มีปุดปะกุดบ่มีสมุดปากกาก็เอานิ้วมือเขียนใส่พื้นโลดว่าท่าน
ครับ
เขียน87ตัวเดียวเขียนเอานิ้วมือเขียน
เขียน 87ตัวเดียวมงกงเนี่ยที่ครับ
ตัวเดียวนี่
โอ้สำคัญขนาดเด้อ87นี่พี่น้อง FC ตัวเดียวมงกงแต่เบิ่งอยู่ในนี่มันหลายตัวซื้อนะครับแต่ตัวเน้นตัวนักคือ87ตัวเดียวครับ แมวน้อยต่างดาวกับ
มันเป็นของแมวน้อยน้ำ
ของแมวน้อยน้ำครับอยู่ใน
ไปอันนั้น
คลิปเดียวกันนี่แหละครับ823แล้วก็249เนี่ยแหละครับเอาพี่น้องไปวิเคราะห์ครับ ทางช่องก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ให้พี่น้องวิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนเนาะ
แม่น
เอาถ่ายคลิปพระอาจารย์มีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมสิฝากอวยพรญาติโยมกับนิมนต์เด้อครับ
โอ้ยก็ ไว้ก็ ขอบุญขอบคุณผู้เพิ่น ส่งเงินมาเฮ็ดตู้เฮ็ดหยังเนี่ยเนาะ เฮ็ดเคียงเก็บเคียงบริขารของวัดของว่าอารามของเฮาเนาะพอเนาะ
ครับผม
เป็นบุญเป็นคุณเป็นกุศลหลายๆญาติโยมเฮา ถือทุกงวดทุกงวด ให้มีเงินมีทอง แต่ว่าทางวัดเฮาก็ยังอยากได้เหล็กกับอันนี้ละนี่อยากได้เหล็กกับไม้อัดบัดนี้
ครับ
เหล็กกับไม้อัดเบิดแล้ว
ครับ
บ่ทันได้เบิดดอกก็สิพอได้เฮ็ดอยู่
ครับครับพี่น้องเพิ่นโชคหมานนำเพิ่นก็สิคอยทยอย มาเรื่อยๆแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ผู้เพิ่นบ่ถือเพิ่นอยากทำบุญอยาก
เพิ่นเอามาถวายมื้อนั้นก็ไปซ่อมรถ <laughs> โอ้ยรถก็รอ รถก็รอปัจจัย
รถก็รอปัจจัยเนาะอาจารย์
ในบ้านว่าป้าบ้านนาเพื่อนเพิ่นบ่มาจะบิณฑบาตบ่ว่าซั่นคือสวยแท้ ให้เจ้าเห็นรถขี่รถซาเล้งเลี่ยงกันออกไปรถเป็นหยังรถห้างวะ <laughs> รถห้างอีกแล้วว่าจังได้เงินมาเมื่อคืนนี่ก็จะเอาไปซ่อมรถแล้วว่าซั่นดอก
ครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆครับกราบนมัสการครับ
สาธุสวดมนต์หมานเด้อ